เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลยคาตาคุริเนี่ยก็ได้ถูก buff มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็คลิป gameplay ที่เราจะได้ดูกันต่อไปนี้เนี่ยเป็นคลิป gameplay ของคุณสี่นั่นเองนะผม ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามคุณสี่กันได้เลยนะครับ บอกเลยว่า ไอ ดี คุณสี่เนี่ยโคตรสุดเลยนะ แล้วก็ sub ที่เราจะได้ดูต่อไปนี้เนี่ยเป็น sub แดงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะผม ส่วนแท็กเนี่ยก็ตามนี้เลยนะ แล้วก็เหรียญก็เช่นกันนะผมที่เพิ่งได้ดูไปนะฮะ โอเคไปดูเกมแรกกันดีกว่านะผม let's go มาครับมาที่เกมแรกกันดีกว่าแล้วผมที่คุณสี่เนี่ยมีเป็นคาตานะผมแล้วก็มีนิกะสองนะ แล้วก็โหเพื่อนมีคิงสามเลยเหรอ แต่ว่าคุณสี่เนี่ยเล่นเป็นคาตาคู่กับกราฟนะ ซึ่งกราฟก็ถูก buff มาเช่นกันนะผมคาตาเนี่ยเหมือนจะถูก buff มาให้แบบแรงขึ้นแบบเอาเรื่องเลยนะฮะ แล้วก็แบบเวลาแบบ perfect dodge ได้เนี่ยก็จะ heal ตัวเองด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็จะมีการเพิ่มดาบง damage แบบศัตรูที่แบบชนะธาตุอะไรแบบนี้นะก็จะเพิ่ม damage ไปอีกหรือไม่ก็แบบอยู่ธงคนเดียวอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องมารอดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะผม มาเริ่มเกมแล้วนะ โอเคคาตาเป็นสายหมัดสีแดงแบบนี้ก็ต้อง <laughs> ไปบวกอย่างเดียวนะฮะ คุณสี่มุ่งหน้าไปนะผม แต่ว่าอืม perfect dodge เหมือนจะไม่โดนเลเซอร์ของคิดรอนะเมื่อกี้ แต่ว่านี่ไงเรา skill ใส่ไป เหมือนจะโดนกราฟผมกราฟครึ่งหลอดไปเลย ตอนนี้เจอกับคิดรอแต่ว่า perfect dodge ไหมสวยครับผมฮิวตัวเองมา ตอนนี้ธงเสียเปรียบมากเลยนะหนึ่งต่อสี่ธงนะครับผม ไล่ตีกราฟก่อนตอนนี้ ชึบชึบโอ้โหโอ้โห แต่ว่ามีนิกะมาช่วยนะครับผม
ガイアがうるせえな。
จะไงแต่ว่ายัง skill ใส่ไปได้นะฮะ แต่ว่ากราฟก็ยังไม่ตายอยู่ดีนะผม แล้วก็ skill ไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยผมสองหมัดเท่านั้นนะฮะ โอ้โห แต่ว่าเจอกับคิดรอผมตอนนี้ ยังไหวอยู่นะฮะ โอ้โห ตีธรรมดาก็พอแล้วนะผมคิดรอ เอาเรื่องจริงๆเลยนะผมนี่ส่งหัวใจให้หนึ่งทีนะ โอเค มาครับติดบูทแล้วนะผม แต่ว่าธงยังตามอยู่เลยนะฮะ เจอนิกะแบบนี้ก็ skill ใส่ไป โอ้โห เจ็บเจ็บมีเจ็บบ้างแหละ อืม perfect dodge ไปแล้วก็สอยหมัด โอ้แต่ว่าไม่โดนนะผม อ่า โดนนิกะไปนะ โอเค ไม่เป็นไรนะผมตอนนี้ธงยังนำอยู่เลยนะผมสามต่อสองธงแต่ว่าฝั่งนู้นก็โอ้มีสายโล่อย่างบิ๊กมัมแล้วก็นิกะอีกต่างหากนะบิ๊กกราฟด้วยโอ้ แต่ยังดีนะที่แบบไอ้นิกะกับบิ๊กมัมมันสามารถเปลี่ยนสายได้นะผมไม่งั้นก็คือโล่สี่ไปเลย โอเค เอ่อคาตากลับมาแล้วนะผม ธงก็ยังตามอยู่เหมือนเดิมนะ นายจะต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะผม คิงเนี่ยก็ใกล้ตายเต็มทีแล้วแต่ว่าต่อยเหมือนจะต่อยไม่โดนนะผมนิกะหลบไปได้แต่ว่าโดน skill ไปหนึ่งทีนะ ไปดอสวยมากของจังหวะนี้ก็ตีธรรมดาใส่กราฟไปยังไงอื้ออื้อโอ้โหตีธรรมดาเท่านั้นโอ้โห กราฟเกือบตายนะ แล้วก็บิ๊กมัมเหมือนจะอะไรเนี่ยติดผนังหรือเปล่านะผม โดนไล่ตีไปฮะอืมอือไม่ตายไม่ตายหรอไม่ตายหรอชึบ คุณสี่ก็พยายามไล่ฆ่าบิ๊กมัมอยู่นะผมแต่ว่าอ๋อโดนหี ยังรอดมาได้นะผมแล้วก็ skill ใส่ไปแล้วก็สอยหมัดสองหมัด ยังได้อยู่ตอนนี้แต่บิ๊กมัมก็ยังไม่ตายสักทีนะ ชึบชึบหลบมาแต่ว่าโอ้โห ก็โดนบิ๊กมัมฆ่าไปนะผม แต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็ยังธงนำอยู่นะ โอเค โอ้ธงกลับมาแบบสูสีมากเลยสามต่อสองสองต่อสามโอ้เดี๋ยว กลับไปสองต่อสามอีกแล้ว ถือว่าแบบคาตาเนี่ยตีแรงขึ้นมากเลยนะครับผม โอเค นิกะมาดึงธงแบบนี้เอ้าเหมือนจะ เล็งไปที่นิกะหรือเปล่าฮะหรือว่าเล็งไปที่บิ๊กมัมแต่ว่าโอ้โหแต่ว่า skill แรงมากเลยอะนิกะครึ่งหลอดเลยนะผมโอเคครับเกมแรกเนี่ยก็น่าจะแพ้ไปนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมถือว่าได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะฮะโอเคไปดูเกมต่อไปกันดีกว่านะผม let's go มาดูเกมที่สองกันดีกว่าผมมาในด่านเดิมเลยนะผมว่าสิ่งที่แบบค่อนข้างจะโอเคของคาตาล่างหลัง buff มาเนี่ยคือน่าจะเป็นพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมานะผมแล้วก็การที่เราแบบอ่า perfect dodge นะแล้วก็จะได้ฮิวคืนมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีนะแต่ผมสังเกตว่าเวลาที่คาตามัน dodge เนี่ยมัน dodge ยากมากเลยที่เราจะแบบสามารถ perfect dodge ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอาจจะต้องใช้ฝีมือหน่อยนะผมไอตัวละครนี้นะผม แต่ว่าน่าจะฟินสำหรับแฟนๆคาตาคุริอยู่แล้วนะ buff มาแบบนี้นะผม โอเคมาดูในเกมนี้กันดีกว่าผมฝั่งนู้นก็มีนิกะเช่นเคยนะผมสองตัวนะแล้วก็ฝั่งเราเนี่ยก็มีนิกะหนึ่งนะผมแล้วก็อาซันจินะฮะไคโดไฮบริดนะผม โอเคคุณสี่เริ่มเกมมาแล้วนะผม เอาล่ะฝั่งนู้นโอ้โหเหมือนไคโดเราจะโดดไปฝั่งนู้นแล้วนะฮะ นิกะอืมสายฟ้ามาแต่ว่าคุณสี่ก็ perfect dodge ไปได้นะก็สอยหมัดไปสองทีแต่ว่านิกะก็ perfect dodge ได้เหมือนกันนะเอาทีเดียวเท่านั้นนะผม skill ใส่ไปนะฮะโอ้โห แล้วก็ ตีไปนะแต่คือน่าจะโจมตีแรงขึ้นอยู่แล้วนะคาตาเจอนิกะเนี่ย โอเคได้ธงไหมไม่ได้แต่ว่าโอ้โหโดนนิกะกระทืบใส่นะครึ่งหลอดนะผมแต่ไม่เป็นไรถ้า perfect dodge เนี่ยก็ฮิวได้นะผม คุณสี่เหมือนจะรอจัดการนิกะนะผมแล้วก็ dodge มาหนึ่งทีแต่ว่านิกะโดนไคโดไฮบริดก่อนนะแล้วก็สอยหมัดไปสองทีอืมโดนไปดิโอ้ยเจอกับเซโต้นะผมแล้วก็ skill ใส่เซโต้โอ้โหทีเดียวเท่านั้นนะผมแล้วก็เอาตีธรรมดาไปอีกนะฮะนิกะม่องเท่งไปแล้วนะผม มีซันจิอีกหนึ่งตัวยังไงซันจิยังไงยังไงซันจิโอ้โห ไม่ตายนะ คุณสี่เจอกับซันจินะผมสบายสบายแล้วผมตีธรรมดาเท่านั้นนะ แล้วก็กำลังจะดึงธงต่อแล้วนะผมแต่ว่าไม่น่าไหวนะนิกะมาอีกแล้วนะ โอ้โห กำลังจะ skill ใส่เลยผมไม่ทันก่อนนะฮะโดนนิกะสอยไปนะผม โอ้โหแต่ว่าทีมเราค่อนข้างจะ เสียเปรียบมากๆเลยนะแต่คุณสี่เนี่ยเก็บไปเยอะมากเลยผมแต่ว่าธงก็ยังตามอยู่ดีนะฮะ โอเคเกิดกันมาแล้วนะผมน่าจะพอพลิกสถานการณ์ได้นะเพราะว่ามีไคโดไฮบริดถึงสองตัวละครเลยผมทีมเรา ตอนนี้คุณสี่ก็น่าจะมุ่งหน้าไปที่ธงกลางหรือเปล่านะผม แล้วเหมือนจะมีไคโดไฮบริดพุ่งมาแบบนี้ก็นี่ไงโดนสอยหมัดไปเอ้าแต่ว่าโดนนิกะอยู่ดีนะฮะไม่มันเปาะจริงๆเลยนะผมคาตาแต่ว่าคือ skill เนี่ยคือแรงขึ้นนี่คือไม่เถียงเลยนะ โอเค มาครับ เอ่อธงเราตอนนี้หนึ่งต่อสี่ธงนะผม เพื่อนเราน่าจะดึงธงมาได้นะผมต้องหวังพึ่งไคโดไฮบริดแล้วนะ โอเคนิกะเข้ามาป่วนหน้าหน้าบ้านเลยแล้วก็ตีโดนตีธรรมดาไปแล้วก็สอยหมัดสองทีอืมครึ่งหลอดนะผม แล้วก็มองเท่งไปนะ มีซันจิมาช่วยนะผม แล้วก็ยังไงจังหวะนี้ตีธรรมดาตีธรรมดาไปไม่โดนนะแต่ว่านี่ไงนี่ไงเราเรียบร้อยนะผม โอเคธงยังตามอยู่เหมือนเดิมนะผม ไม่รู้ว่าจะพลิกกลับมาชนะได้หรือเปล่านะก็เซโต้มาอีกแล้วนะ ก็ตีธรรมดาไปอืม โอเคดึงธงต่อ <laughs> โอเคสองต่อสามธงแล้วยังไงจังหวะนี้ต่อยหมัดสองทีเท่านั้นนะผมเรียบร้อยเลยดอกละหมื่นนะ <laughs> สองดอกเต็มๆนะผม จังหวะนี้เหลืออีกแค่สิบวิสุดท้ายเท่านั้นผมซันจิฝั่งนู้นดึงธงไปได้นะแต่ว่าเรายังนำอยู่นะผม จังหวะนี้ยังไงห้าวิสี่สามเอาฝั่งนู้นดึงธงไปได้แล้วก็ดึงกลับมาอีกโอ้พลิกล็อกไปพลิกล็อกมาครับสุดท้ายก็ชนะมาได้ผมคุณสี่ก็ได้แต้มไป หกพัน กว่าเลยนะผมโอเคครับคลิป gameplay คาตาร่างบัฟเนี่ยก็ประมาณนี้เลยผมถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามคุณสี่ด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม